เห็นหน้าบทความนะครับ เราถึงไหนกันแล้วเนี่ย แถวๆนี้มั้งเนาะ Electric Electrical System นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้หัวข้อเดียวหรือว่าได้ถึง Renewable ด้วยนะครับ อ่ะมาระบบไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่า ทีมออกแบบเนี่ยนะครับ ก็ได้ออกแบบ ยุทธศาสตร์ อันนี้ strategy คือยุทธศาสตร์ถูก จะแปลให้มัน เป็นเรื่องพลังงาน หรือจะแปลว่าเป็นมาตรการก็ได้นะครับ คือเขาก็ไป ออกแบบ มาตรการประหยัดพลังงานหลายมาตรการนะครับ a number of คือหลายมาตรการ แต่ว่าเป็นมาตรการในเชิง active นะ ในเชิง active ก็คือ ก็คือยังใช้พลังงานเยอะอยู่นะครับ เรา เราชินกับคำว่า active กับ passive แล้วมั้งนะ ถ้า active cooling ก็คือใช้แอร์ถูกไหมครับ ต้องเสียบปลั๊กต้องใช้พลังงานไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น passive cooling ก็อาจจะใช้แบบ พัดลมไอน้ำหรือว่าใช้ natural ventilation อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่า ส่วนหนึ่งที่เขาไปทำนะครับ ก็คือเขาไปดู มาตรการ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างที่เป็นเชิง active นะครับ ก็ไปดูมาหลายอันนะครับ เพื่อที่จะไปทำเรื่องนี้ก็คือไปลด ไปลดค่าความต้องการกำลังไฟฟ้านะครับ หรือว่าค่า demand นะครับ เรา เอาเจ้าของบทความเป็นหลักอะคุณเข้าใจคำนี้หรือเปล่า demand charge กับ energy charge ของ ของบิลค่าไฟอะ รู้จักมันไหม
ไม่ค่อยเข้าใจครับอาจารย์
ไม่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะ อันเนี้ย เรา เวลาเราติดตาม การใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ย เรามักจะตามกันในรูปแบบนี้ อันนี้เห็นเห็นหน้าจออยู่นะครับ เรามักจะติดตามกันในรูปแบบนี้ก็คือเวลาใช่ไหมเที่ยงคืนจนถึงอีกอีกเที่ยงคืนนึงอ่ะใช่ไหมครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เราจะพลอตแกนตั้งอ่ะเป็นกำลังไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นกิโล ไอ้ตัวกำลังไฟฟ้านี่แหละ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า มานะครับ หรือบางทีเราเรียกว่าเป็น peak นะครับ โอเคไหม แล้วก็ อันนี้อันนี้คืออันหนึ่งนะครับ นี่คือกำลังไฟฟ้าคำว่ากำลังไฟฟ้าเนี่ย ถ้าตัวผมนะ เวลาเราเวลาผมจะนึกว่ากำลังไฟฟ้าคืออะไรเนี่ย ผมจะนึกถึง สมมตินึกถึงหลอดไฟอย่างเงี้ย สมมติสมมุติเป็นหลอดไฟสักพันวัตต์ สมมุตินะครับ แบบไฟที่ส่องสนามกีฬาอย่างเงี้ย สมมติเป็นหลอดไฟพันวัตต์อย่างเงี้ยนะ เอ่อ แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้หลอดไฟอันนี้ต้องการกำลังไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ หรือว่าหนึ่งกิโลวัตต์อ่ะเพื่อทำให้ตัวมันสว่าง โอเคไหมครับ หมายความว่าถ้าเราจ่ายไฟไปร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่สว่าง อย่างนี้นึกออกไหมครับ อันนี้คือกำลังถูกไหม ทีนี้มันสำคัญยังไงก็ เอ่อ ถ้าบ้านเราต้องการกำลังไฟฟ้าสูง เช่นแบบเราเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายตัวพร้อมกันเนี่ย เพราะว่ามันต้องการแรง แรงต้องการแรงดันไฟ เพื่อขับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราให้ ให้ทำงานได้ทุกตัวนึกออกไหมครับ ต้องส่งไฟฟ้ามาให้พอกับที่เราใช้อ่ะก็คือตัวการไฟฟ้าถูกไหม เพราะฉะนั้น แป๊บหนึ่งนะเน็ตอาจจะหลุดอีกแล้วนะแป๊บหนึ่งนะ ยังอยู่กันไหมครับ
อยู่ครับอาจารย์
โอเค อ่ะก็คือการไฟฟ้าจะมีหน้าที่ส่งกำลังไฟฟ้าหรือว่าตัวกิโลวัตต์ตัวนี้มาให้เพียงพอกับทุกบ้านนึกออกไหมครับ ทีนี้ ไอการที่เขาจะต้องส่งกำลังไฟฟ้าสูงๆมาได้ก็แปลว่าเขาก็จะต้องมีโรงไฟฟ้าหลายๆโรงใช่ไหม ทีนี้ลองดูโปรไฟล์การใช้กำลังอย่างเงี้ยนะ คือเขาใช้กับคือเราเราเนี่ยพฤติกรรมเราก็คือเราตื่นตอนกลางวันนอนตอนกลางคืนใช่ไหม เพราะนั้นช่วงกลางวันน่ะมันจะต้องใช้กำลังไฟฟ้าเยอะแล้วกลางคืนจะน้อย ทีนี้ถามว่าถ้าทุกคนน่ะใช้กำลังไฟฟ้าตอนกลางวันเยอะๆอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นภูเขาสูงๆนึกออกไหม โรงไฟฟ้าที่ทางการไฟฟ้าเราจะต้องมีอ่ะก็คือเพื่อรองรับตรงนี้ถูกไหมครับรองรับตรงพีคใช่ปะ แต่ว่าพอไปถึงตอนกลางคืนเป็นยังไงครับ โรงไฟฟ้าไม่จำเป็นจะต้องเดินจนสุดทุกโรงอ่ะนึกออกไหมครับอาจจะปิดไปได้บางโรงปิดไปได้บางโรงแล้วก็จ่ายแค่นี้นะครับแต่ถามว่า โรงไอการไฟฟ้าเราอ่ะ จะต้องสร้างโรงไฟฟ้ามากแค่ไหน คำตอบก็ชัดเจนคือมันจะต้องมากพอที่จะรับพีคตรงนี้ได้ถูกไหม ไม่งั้นไฟมันก็ตกใช่ไหมครับไฟตกก็ลูกค้าก็บ่นอีก นึกออกไหมครับก็ต้องไปเสียค่าชดเชยให้เขาอีกอะไรเงี้ย ทีนี้ ในเมื่อการไฟฟ้าจะต้องลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อรองรับพีคสูงสุดของทุกๆบ้านทุกๆอาคารทุกๆโรงงานให้ได้เนี่ย เขาจะคิดเงินตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคไหม งั้นตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น demand charge นะครับหรือว่า peak charge นะครับก็คือ เป็นถ้าถ้าในบิลค่าไฟจะเรียกว่าค่า ความต้องการพลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับ การไฟฟ้ามันก็ประหลาดนะคือเขาไม่ใช้คำว่ากำลังหรือ power นะเขาจะใช้คำว่าพลังนะครับ อีกคำหนึ่งอ่ะเมื่อกี้คือ demand charge ไปแล้วนะ คือตัวค่าความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด แต่ว่าแน่นอนอีกอันหนึ่งที่เขาจะต้องเก็บก็คือค่าพลังงานไฟฟ้านึกออกไหมครับ หรือว่า energy charge energy charge เนี่ยก็คือถ้าคุณดูนะ แกนตั้งเป็นกิโลวัตต์ใช่ไหมครับ แกนนอนเป็นเวลาใช่ไหม เวลาคุณเอาแกนตั้งคูณแกนนอนอ่ะมันจะเป็นพลังงานใช่ป่ะ นึกออกไหมครับ กิโลวัตต์คูณชั่วโมงอ่ะมันก็จะกลายเป็นพลังงานใช่ไหมหน่วยเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงหรือว่า unit ในทางการไฟฟ้านะครับ ก็ถ้าแปลเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็คือเนี่ยเวลาคุณ integrate หาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้มันก็จะเป็นค่าพลังงานไฟฟ้าที่คุณใช้ตลอดทั้งวัน โอเคไหมครับ ทั้งเดือนคุณใช้คุณมีพื้นที่ใต้กราฟเท่าไหร่หรือว่าคุณใช้พลังงานเท่าไหร่นะเขาก็จะเก็บตังค์คุณตรงนั้นด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแบบสองบาทสามบาทต่อหน่วยอะไรเงี้ยนะต่อกิโลวัตต์อาวอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเก็บเงินทั้งหมดนี่แหละ ทีนี้ที่เมื่อกี้บทความเขาพูดอะคือเขาก็พยายามไปหามาตรการใช่ป่ะที่คุณจะลด peak มันอะเนี่ยที่คุณจะบอกว่าเออเนี่ยเพื่อให้แน่ใจว่านะครับ ensure electrical demand ก็คือไอตัวความต้องการกำลังไฟฟ้าเนี่ยมันต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโอเคไหมก็คือเขาก็พยายามจะลด พอลด peak ลงใช่ไหม demand charge คุณก็ลด energy charge คุณก็ลด โอเคไหมครับอ่าแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไอการคำนวณค่าไฟฟ้าแสงสว่างนี่นะ มันก็ถูกทำอ่ะมันก็แปลลำบากนะ perform นี่แปลว่าทำเฉยๆนะครับ แปลว่าดูนี่แหละนะ แล้วก็เอาไปรวมกับ อ๋อ แล้วเขาคือคืองี้ เขาคำนวณความต้องการไฟฟ้าแสงสว่างใช่ไหม แล้วก็ไปดูว่ามันสัมพันธ์กับตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าเออไฟความไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยจะจ่ายไฟได้เพียงพอในบริเวณที่มันต้องการนะครับเนาะตรงไหนไม่ต้องการก็ไม่ต้องไปเอาไฟให้มันอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ประหยัดพลังงาน แล้วเขาก็ติดตัวนี้ด้วยนะครับ photo sensor ที่เป็น dimming รู้จัก dimming ใช่ไหมที่ว่าหรี่หรี่ไฟได้อะนะครับ เขาก็ใช้ระบบ photo sensor ที่เป็นร่วมกับตัวตั้งเวลานะครับ ทั่วทั้งอาคารเลยนะครับ เพื่อที่จะใช้เพื่อที่จะเพื่อที่ตอนกลางวันเนี่ยนะครับจะใช้เฉพาะ daylight นะครับก็คือใช้แสงธรรมชาติหรือแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใช้อะไรอะไฟฟ้าแสงสว่างให้น้อยที่สุดนะครับก็เอาระบบนี้มาใช้นะครับ เอา photo sensor คือตัวเซนเซอร์วัดวัดความสว่างใช่ไหมมาคอยหรี่ไฟใช่ไหมครับ แล้วก็รวมกับเรื่องการตั้งเวลาด้วยนะครับอ่ะซึ่งทั้งหมดที่เขาพูดไปเนี่ยฟังดูเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เอ่อ บอกว่าระบบไฟฟ้าแสงสว่างของเขานะ ใช้พลังงานน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ ไฟฟ้าแสงสว่างที่ใช้ใน สำนักงาน โดยเฉลี่ยนะครับ ประหยัดพลังงานไฟฟ้าแสงสว่างได้เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับ อาคารประเภทเดียวกันนะครับ อาคารสำนักงานประเภทเดียวกันในฐานข้อมูลนะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ซี บี อี ซี เอส เนี่ยมันคือฐานข้อมูล ฐานข้อมูล การใช้พลังงานของอาคารประเภทต่างๆของอเมริกานะครับ ย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้ ดูก่อนดิ ณรงค์เข้ามาเปล่าวะ วันนี้ณรงค์ไม่มา คือ พอดีมีรุ่นพี่คุณคนหนึ่งอ่ะเขาทำเขาจะรู้จักตัวนี้นะครับเขา ถูกบังคับให้ไปค้นข้อมูลมาทำวิทยานิพนธ์ปโท เออผมจำชื่อย่อไม่ได้แล้วผมกะจะถามเขา คือ ของฝรั่งอ่ะเขาจะมีฐานข้อมูลอาคารแต่ละประเภทสำนักงานโรงแรมโรงพยาบาลสถานศึกษาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะแบ่งเป็น กลุ่มๆนะครับเป็นกลุ่มอาคารขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เงี้ยแล้วเขาก็จะมีข้อมูลที่เป็น typical ก็คือข้อมูลโดยเฉลี่ยนะครับ ว่าสำนักงานขนาดเล็กนะครับ เอ่อส่วนใหญ่ใช้ไฟฟ้าแสงสว่างประมาณเท่านี้กิโลวัตต์อาวต่อตารางเมตรต่อปี ใช้แอร์ระบบนี้อะไรเงี้ยนะครับกินพลังงานประมาณเท่าไหร่ต่อตารางเมตรต่อปีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีพวกข้อมูลพื้นฐานพวกนี้อยู่แต่ว่า บ้านเราไม่มีนะครับ หรือว่ามีเก็บเก็บไว้แต่ไม่มีคนประมวลผลนะครับข้อมูลอยู่ที่กระทรวงพลังงานแหละที่พอพอนะครับมีอยู่ แต่ว่า ไม่มีใครมาประมวลอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้พอดีจะบ่นนอกเรื่องคือ พอมีใครจะไปขอทุนทำวิจัยเพื่อเพื่อเก็บข้อมูลพื้นฐานแบบนี้นะ เขาจะไม่ค่อยให้ทุนเพราะว่าเขาจะบอกว่า เขาไม่อยากให้ทำการวิจัยขั้นพื้นฐานหรือว่า basic research สักเท่าไหร่ละนะครับ เขาบอกว่า อะไรอ่ะบ้านเราต้องการสิ่งที่เรียกว่า apply research อะคือเป็นเป็นการวิจัยเชิงประยุกต์ ต้องวิจัยเสร็จแล้วเอาไปใช้งานได้ทัน ซึ่งผมว่ามันข้ามขั้นนะนึกออกไหมครับคือคุณจะขึ้นไปชั้นสิบโดยที่คุณไม่ต้องผ่านชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าก่อนนะนึกออกไหม แล้วเขาก็จะบอกว่าก็ฝรั่งก็แบบคล้ายๆต่างประเทศก็ทำข้อมูลกันเยอะแล้วก็เออก็ ก็ถูกครับฝรั่งก็ทำกันไว้เยอะละ ประเทศอื่นญี่ปุ่นสิงคโปร์ไต้หวันอะไรพวกนี้เขาก็ทำข้อมูลพื้นฐานกันไว้เยอะละ แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ไทยไงนึกออกไหมครับ คุณจะวิเคราะห์การใช้พลังงานของโรงเรียนในประเทศไทยแล้วคุณจะไปเอาโรงเรียนในอเมริกามาใช้เป็นข้อมูลวิเคราะห์อย่างเงี้ยเหรอมันก็ตลกอะนึกออกไหม อ่ะบ่นเสร็จแล้วกลับมาต่อนะครับ ทีนี้ ก็แปลว่าเขาสำเร็จดีมากนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาประหยัดได้เมื่อเทียบกับ อาคารประเภทเดียวกันโดยเฉลี่ยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เขาเน้นนะครับ ที่ทีมออกแบบเขาพยายามจะทำกันเนี่ยก็คือเขาพยายามจะลด การใช้ไฟฟ้าของ plug load นะครับ คำว่า plug load ก็คือ equipment load นั่นแหละนะครับก็คือโหลดของพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ในสำนักงานนั่นแหละ อะไรก็ตามที่คุณต้องมาเสียบปลั๊กอะนะจะเรียกว่าเป็น equipment load หรือว่า plug load ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยพวก เต้ารับหรือเต้าเสียบนะครับนี่มันคือสิ่งนี้นะ receptacle เนี่ยนะครับก็คือ ปลั๊กไฟเราแหละแต่ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยรู้สึกเขาจะมีคำว่าเต้า เต้ารับหรือว่าเต้าเสียบอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะพวกปลั๊กไฟทั้งหมดนี้นะครับก็จะปิดโอ้ปิดด้วยเว้ย เขาปิดเขาตัดไฟที่จ่ายเข้าปลั๊กเลยนะ ตัดไฟ เมื่อ เมื่อ พ้นชั่วโมงทำงานนะครับ after hours โอเคไหมเมื่อเมื่ออาคาร ไม่มีผู้ใช้งานอาคารอีกแล้วนะครับเมื่อเมื่ออาคารเลิกใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมเนี่ยถูกออกแบบให้ ให้ปิด ปลั๊กไฟทั้งหมดนะครับอย่างอัตโนมัติเลยนะ นะครับ อืม เมื่อกี้คืออาจจะเป็นพื้นที่โดยรวมถูกไหมพื้นที่แบบ Open Office อะไรเงี้ยแต่ว่าประโยคถัดมานี่เขาอธิบายว่า ปลั๊กไฟสำหรับแต่ละ individual space นะครับก็คือปลั๊กไฟของอาจจะเป็นห้องทำงานเฉพาะบุคคลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกปิดอัตโนมัติเลยเอ้ยโทษ อ๋อ turn on คือเปิดอัตโนมัติถ้ามี พนักงานนะครับเข้า ถ้าเข้ามาทำงานตอน เย็นๆดึกๆนะครับ หรือว่า ในระหว่าง ที่ปกติแล้วจะไม่มีคนใช้งานนะคือคือ เขาเรียกอะไรนะ คือพอพ้นชั่วโมงทำงานใช่ไหมมันก็จะสั่งปิดทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาทำงานเช่นเข้ามาทำ โอ ที เข้ามาทำงานตอนดึกอะไรเงี้ยเออมันก็สั่งเปิดเปิดได้อัตโนมัติเหมือนกัน ก็แปลว่าเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า คล้ายๆกับ occupancy sensor ก็คือ ไปมีเซ็นเซอร์ที่คอยจับว่ามีคนอยู่ไหมอาจจะเป็น ไม่แน่ใจอาจจะเป็น infrared sensor ที่แบบจับความร้อนใช่ไหมว่ามีคนมานั่งอยู่ไหมหรือว่ามี motion sensor ว่าแบบ มีคนนั่งขยับตัวนั่งทำงานอยู่หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม เราจะต่ออีกหัวข้อหนึ่งไหม นิดนึงเนาะตรงนี้นะ อ่ะ เขาพูดเรื่องพลังงานทดแทนก็คือพวกพลังงานทดแทนพวกพลังงาน แสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำอะไรแบบนี้นะครับที่ไม่ใช่ไม่ใช่ fossil fuel นะครับ อ่ะเขาไปทำสิ่งนี้ครับเขาไปสร้างแบบจำลองการใช้พลังงานอาคารนะครับ Building Energy Modeling นะครับ ก็เขาก็ไปเนี่ยทำแบบจำลองวิเคราะห์การใช้พลังงานในอาคารนะครับ โดยวิเคราะห์ตามนี้นะครับ ตาม ASHRAE Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง เวอร์ชันสองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็ โมเดลที่เขาไปทำเนี่ยทำนายว่า อาคารนี้น่าจะใช้พลังงานเท่ากับ เท่านี้ครับ สิบห้าจุดแปด เค บี ที ยู ต่อตารางฟุตต่อปีนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมกะจูลต่อตารางเมตรต่อปี อันนี้อันนี้ผมไม่คุ้นนะ เดี๋ยวผมหาร สามจุดหก ก่อนนะแป๊บนึงนะ เท่าไหร่นะ หนึ่งเจ็ดเก้า หาร สามจุดหก ก็ประมาณหารด้วยสี่ นี่ถือว่าน้อยใช่ไหม เพราะว่าที่เราเคยอ่านกันมาก่อนหน้านี้เนี่ย อาคารที่แบบชนะรางวัล ร้อยหมดใช่ไหมแบบอยู่แถว หกสิบเจ็ดสิบ เอ่อกิโลวัตต์อาวต่อตารางเมตรต่อปีใช่ไหม อาคารนี้ใช้อยู่ที่เท่านี้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ เลขกลมๆก็ประมาณ ห้าสิบ ก็แปลว่าดีมากแหละนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเนี่ย เอ่อ energy demand ก็ได้รับการ ตอบสนองคือหมายถึงว่า เอ่อ อาคารนี้ต้องต้องการใช้ไฟเท่าไหร่ก็ก็ก็ใช้ได้แหละ คือไม่ไม่ได้แบบต้องจำกัดจำเขี่ยกันนะนึกออกไหมครับ ความต้องการใช้พลังงานก็ก็ได้ใช้ได้ตามที่ต้องการนะครับ หมายถึงเนี่ยไอ้เมื่อกี้ที่ใช้พลังงานน้อยๆ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวต่อตารางเมตรต่อปีเนี่ยพอเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ส่วนไหนที่จะต้องเสริมสมมุติถ้ามันไม่พอ ก็มีไอ้ส่วนนี้มาเสริมครับ ก็คือมีตัว พลังงานทดแทนนะครับ ที่อยู่ on-site เลยนะ ก็คืออยู่ที่อาคารนี้แหละนะครับ เอามา เสริมนะครับ คำว่า grid tie เนี่ยคำว่า grid นี่เราพูดไปคราวที่แล้วใช่ไหมคำว่า grid หรือว่าตารางเนี่ยเขา ให้ความหมายว่า grid มันคือระบบสายส่งไฟฟ้านะครับ ก็คือ หมายถึงว่าไอ้ระบบ ผลิตไฟฟ้าของอาคารเนี่ยก็ต่อเข้ากับระบบสายส่งของส่วนกลางด้วยนะครับ ก็เหมือนคราวที่แล้วเลยอ่ะเหมือนไอ้ net positive energy building ของเราอ่ะที่ว่า ถ้าเราใช้ไฟไม่พอมันก็ดึงไฟจาก grid grid หรือว่าการไฟฟ้าเข้าตึกเราใช่ไหม แต่ถ้าตึกเราใช้ไฟตึกเราผลิตไฟฟ้าได้เกินความต้องการ ไฟส่วนเกินก็จะถูกส่งเข้า grid แล้วก็เหมือนกับขายได้เงินกลับมาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมิเตอร์ไฟหน้าบ้านก็นึกภาพว่ามันอาจมันก็จะเหมือนกับว่า มันหมุนเข้าคิดเงินก็ได้นะครับ หรือว่าหมุนออกเพื่อ เพื่อจ่ายเงินก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้เขาถามว่าไอ้ระบบผลิตพลังงานเนี่ย เอ่อ สร้างมาจากไหนบ้างนะครับ ก็มาจากนี่ wind turbine นะครับ กังหันลมขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ ได้เท่านี้นะครับ แปดสิบเก้า กิกะจูลต่อปีนะครับ เยอะไหมวะเนี่ยเมื่อไอ้ไอ้ตึกนี้มันมี เดี๋ยวนะ สัญญาณเน็ตมันจะหลุดอีกเปล่าวะยังได้ยินอยู่นะครับ ได้ยินอยู่ไหมครับ
ได้ยินครับอาจารย์
เพราะมันขึ้นว่าสัญญาณอ่อนแป๊บนึงต่อนะ ผมกำลังไอ้ตึกนี้มันกี่ตารางเมตรนะจำได้ไหม ขึ้นไปดูแป๊บนึงนะ เขาบอกว่ามันหนึ่งหมื่นตารางฟุตก็คือพันตารางเมตรใช่ไหมพันตารางเมตรลองคิดเลขคร่าวๆนะครับ ตรงนี้นะ มันผลิตได้ เอ่อเอาโทษโทษตรงนี้ตรงนี้ เอ่อเขาบอกว่ามันใช้เท่าไหร่นะหนึ่งเจ็ดเก้าเมกะจูลต่อตารางเมตรต่อปี คูณพันเข้าไปเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นร้อยเจ็ดสิบเก้ากิกะจูลต่อปีใช่ไหมร้อยเจ็ดสิบเก้ากิกะจูลต่อปี เฉพาะกังหันลมนี่ก็ผลิตได้เก้าสิบแล้วอะนึกออกไหมต้องการใช้ร้อยแปดสิบแต่ว่ากังหันลมผลิตได้เก้าสิบก็แปลว่าครึ่งแล้วนะนึกออกไหมครับ เฉพาะกังหันลมเนี่ยเอ่อเท่ากับว่าผลิตพลังงานได้ครึ่งหนึ่งของที่ตึกต้องการแล้วนะนะครับเอ่อ book end center located minimize แป๊บนึงนะผมกำลังไอ้นี่มันเล่นสำนวนอยู่ผมแปลไม่ค่อยถูก บอกว่ามีกังหันลมขนาด สิบ กิโลวัตต์ สอง ตัวนะครับ ที่ทำนายว่าจะผลิตพลังงานได้เท่านี้กิกะจูลต่อปีนะครับ ซึ่ง Book End Center located อ๋อ Book End เนี่ย Book End เนี่ยมันคือไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะ ตัวไอ้ตัวที่กั้นกั้นหนังสือบนชั้นหนังสืออ่ะคุณนึกออกไหม Book End อ่ะเขาเข้าใจคำว่า Book End ป่าวะเปิดรูปให้ดู เนี่ยเนี่ยไอตัวอย่างเงี้ย ทีนี้ไอเขาใช้สำนวน book end ก็คือประมาณว่าไอเนี่ยไออาคารเราอ่ะมันก็คงจะมีกังหันลมอยู่หน้าตัวหนึ่งอยู่หลังตัวหนึ่งนะครับก็ก็คล่อมอยู่อ่ะนะเนี่ยก็สองตัวนี้นะครับ กังหันที่ติดตั้งอยู่หน้าตึกตัวหนึ่งหลังตึกตัวหนึ่งนี่นะก็จะช่วยลดไอเนี่ยครับลดลดความความ turbulence คือคือคงแบบไม่ไม่เอากังหันไปติดตั้งใกล้ๆกันเพื่อไม่ให้ลมมันกวนกันนะนึกออกไหมครับ ไม่ให้ลมมันกวนกวนกังหันแต่ละตัวนะครับ ก็เลยไปอยู่ห่างกันหน่อยก็เอาไว้หน้าตึกตัวหนึ่งหลังตึกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ photovoltaic array นะครับ ขนาด สามสิบแปด กิโลวัตต์นะครับ เอ่ออันนี้ก็ทำนายว่าจะผลิตพลังงานได้เท่านี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิกะจูลต่อปีนะครับ อันนี้อยู่ที่ เอ่อหลังคานะครับ แล้วก็ติดติดหลังคาที่แบบ ด้านที่หันหน้าไปทางใต้นะครับ เราเราดูไอตัวอะไรนะ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์มาสองรอบแล้วนะ ถ้าเราอยู่ซีกโลกเหนือเนี่ย พระอาทิตย์จะส่องมาทางใต้ของเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยแผงรับแสงอาทิตย์เนี่ย เราจะกระดกมันอะ ให้ให้กระดกไปทางทิศใต้นึกออกไหมครับ มันจะได้รับแสงอาทิตย์ได้ ได้เฉลี่ยแล้วเต็มๆอ่ะนึกออกไหมครับ คือหลักคิดง่ายๆก็คือไอตัว โซลาร์เซลล์จะต้องเอียง เท่ากับละติจูดโอเคไหม คือถ้าคุณอยู่ที่ อยู่ที่ละติจูด สามสิบ องศาเหนืออย่างเงี้ย คุณก็จะต้องกระดก ไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ไปทางใต้อ่ะสามสิบ องศาเหมือนกันนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วมันจะรับแสงอาทิตย์ได้ค่อนข้างเต็มที่นะครับ ถ้าจะให้ perfect มันจะต้องแบบ เอียงมากเอียงน้อยแล้วแต่ตำแหน่งของปีนึกออกไหมครับ ตอนที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ย แต่ว่าโดยเฉลี่ยเฉลี่ยถ้าเกิดเราแบบจะติดตายด้วยมุมมุมเดียวเนี่ยก็คือ ส่วนใหญ่เขาจะยกด้วย ด้วยมุมเอียงเท่ากับละติจูดพอดี เพราะว่ามันจะทำให้สัมผัสกับแสงอาทิตย์ได้แบบตั้งฉากนะครับ อย่างกรุงเทพเนี่ยหรือว่าประเทศไทยอยู่ละติจูดประมาณ สิบสาม กว่าๆ เซลล์คุณลองสังเกตดูนะ คุณไปดูแผงโซลาร์เซลล์ตรง ตรงนอกชานชั้นสี่เราอะ จะเห็นว่ามันเอียงไปทางใต้นะครับ แล้วเราก็จะทำมุมเอียงที่ สิบห้า เพราะว่าเอียง สิบห้า มันทำง่ายกว่า สิบสามจุดห้า นะนึกออกไหม เมื่อกี้ตรงนี้เราต้องการเท่าไหร่นะพันตารางเมตรก็เป็นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิกะจูลใช่ไหม ก็กลับมายังครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินครับอาจารย์
เออขออภัยเน็ตผมหลุดไปหน่อยนึงเพราะว่าเครื่องมันน่าจะร้อน เดี๋ยวนะอีกนิดเดียวจะจบแล้วนะครับ อ่ะกลับมาตกลงมันพอไหมครับ ปีหนึ่งต้องการหนึ่งร้อยแปดสิบกิกะจูลใช่ไหม แต่ว่ากังหันลมผลิตได้เก้าสิบนะครับโซลาร์เซลล์ผลิตได้หนึ่งร้อยสามสิบเพราะฉะนั้นมันเกินพอนึกออกไหมครับ ก็ เนี่ยอ่ะเขาก็เลยบอกว่าอาคารนี้นะก็เลย สามารถบรรลุสิ่งที่เรียกว่า ใช้พลังงานสุทธิเป็นศูนย์ได้นะครับ อันนี้ก็ เขาสามารถทำสิ่งนี้สำเร็จเมื่อ หนึ่งเมษายนปีสองพันสิบหกนะครับ ทีนี้ เขาใช้งานจริงไประยะหนึ่งนะครับก็ พบว่า อาคารนี้ใช้ พลังงานจริงๆอ่ะนะครับ เท่านี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเมกะจูลต่อตารางเมตรต่อปี ซึ่งก็ต่ำกว่าที่เขาโมเดลไว้ตอนแรกอีกนึกออกไหมครับ อ่าเขาบอกว่า ตัว ที่ผลิตได้จากโซลาร์เซลล์เนี่ย มันเกิน เรียกว่าเกิน เกินความสามารถที่เขาทำนายไว้ตั้งเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวกังหันลมเนี่ยผลิตได้ไม่เต็มเท่าที่มันทำนายไว้นะแต่ก็ผลิตได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก ที่ทำนายไว้นะครับ ก็แปลว่าโมเดลเขาเขาแม่นนะนึกออกไหมโมเดลลมนี่มันก็ยากนะแต่ว่าเขา โมเดลได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ส่วน พี วี ก็ทำเกินได้ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคงั้นวันนี้เอาเท่านี้นะ เดี๋ยวที่เหลือจะมาต่อคราวหน้า วันอาทิตย์นี้ของดนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันวันจันทร์ มีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีก็ พักผ่อนวันศุกร์กันนะครับเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับ